อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับอ่าคลิปนี้นะครับเราจะมาซ่อมบอร์ดจีนกันนะครับอ่าไม่ใช่บอร์ดจีนสิตัวนี้เป็นฝีมือคนไทยนะครับ จะเห็นได้ว่านะมันมีรอยไหม้เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับตัวนี้นะระเบิดหนักมากอย่างที่เห็นนะครับก็ไหม้ดำเป็นตอตะโกเลยผมได้ถอด ไอ จี บี ที ออกแล้วในอ่าไปเป็นบางส่วนนะครับนี่นะเพียบเลยนะครับ ตัวนี้นะเสียหนักมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะมา ถอดออกกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับขั้นตอนนี้เราก็ถอดออกให้หมดเลยนะครับเนื่องจากว่า ผมได้ทำการวัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ไอ จี บี ที อยู่ในบอร์ดตรงนี้นะครับเสียเสีย ทุกตัวเลยนะครับเราก็ต้องถอดออกมาทุกตัวนะครับ นะในส่วนของการวัด ไอ จี บี ที ที่มันขนานกันอยู่แบบนี้นะครับวัดในบอร์ดผมได้ทำคลิปอธิบายไว้บ้างแล้วนะครับก็คือเราจะใช้นะครับฟังก์ชัน ฟังก์ชันการวัดไดโอดนะครับมาวัดค่อมขาหนึ่งกับขาสามนะครับดูว่าดูว่าตัวไหนที่ว่ามันขึ้นค่าน้อยที่สุดก็คืออตัวนั้นมีปัญหานะครับแต่ปรากฏว่าบอร์ดนี้นะครับผมได้ทำการ วัดดูแล้วนะครับมันขึ้นค่าน้อยทุกตัวเลยก็แสดงว่ามันก็น่าจะเสียทุกตัวก็เลยทำการถอดออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของการถอด ไอ จี บี ที หรือถอดอุปกรณ์ มอสเฟต นั้นนะครับมันก็มีหลากหลายวิธีแล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนนะครับเราจะดูดออกแบบธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะครับนะ ก็ เติมตะกั่วเข้าไปนิดนึงนะครับให้มันละลายดีขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ที่ดูดตะกั่วดูดออกแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ นะ แต่ก่อนที่จะดึงออกก็อ่ะโยกดูขามันสักนิดนึงนะครับว่ามันหลวมหรือยังพร้อมออกหรือยังแล้วก็ดึงออกอ่าได้เลยนะครับถ้าขามันหลวมแล้วนะครับ อ่าส่วนอีกวิธีนะครับในการถอด ไอ จี บี ที นะครับให้เราโยกออกแบบนี้ก่อนนะครับให้ตัว ไอ จี บี ที มันหลุดออกจาก heatsink ก่อนนะครับแล้วเราก็อ่ะเติมตะกั่วเข้าไปเยอะๆแบบนี้นะครับอ่าใช้ปลายหัวแรงจี้ให้มันร้อนแล้วก็อ่ะดึงออกดื้อๆแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ มาเก็บงานซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับนะวิธีนี้จะออกง่ายมากนะครับแต่อาจจะเปลืองตะกั่วสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็หัวแรงก็ต้องหัวแรงร้อนอ่านิดหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราถอด ไอ จี บี ที ออกทั้งหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาไล่เคลียร์นะครับอุปกรณ์พวกอาคาเกตนะครับพวกซีเนอร์ต่างๆนะครับ เนื่องจากบอร์ดตัวนี้นะครับมันไหม้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องอถอด heatsink ออกมาด้วยนะครับเพื่อที่จะ ตรวจสอบลายวงจรด้านใต้นะครับว่ามันขาดเสียหายไหมนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับถอด heatsink ออกมานะครับในด้าน ที่ว่ามันไหม้หนักๆนะครับมันจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับนะ บางทีถ้าเรามองข้ามจุดนี้นะด้านใต้ heatsink อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่โดยที่เราอาจจะ ไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับนะนี่เห็นไหมรอยไหม้ดำปีเลยนะครับ นะ โอเคถอดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นก็ให้เราเช็คด้วยสายตาก่อนนะว่ามีจุดไหนบ้างเสียหายนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการใช้ทินเนอร์นะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับขจัดคราบไหม้คราบดำออกให้หมดให้ให้ดูสะอาดหูสะอาดตานะครับมันจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายมันจะได้ตรวจซ่อมได้ง่ายนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรทำความสะอาดนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ให้ใช้ไขควงปลายแหลมหรือเหล็กแหลมอะไรก็ได้นะครับ มาทำการเขี่ยไอ้รอยจุดดำๆออกนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเก็บงานก่อนนะมันมีตะกั่วส่วนเกินอยู่นะครับ นะนี่ผมจะใช้เป็นไขควงแบนธรรมดานี่นะครับมาขูด รอยที่ว่ามันมีรอยไหม้ดำอยู่นะครับเป็นคราบเขม่านะอย่ามองข้ามนะครับจุดนี้สำคัญนะเราต้องขูดออกให้หมดจดนะครับอย่าให้เหลืออแม้แต่นิดเดียวนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ถ้าเป็นรอยไหม้ดำมันจะสามารถนำกระแสไฟฟ้าได้นะครับมันจะทำให้อุปกรณ์ ไอ จี บี ที เรา ช็อตได้นะครับขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะเราก็แค่ขัด คราบดำออกให้หมดนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ทินเนอร์ใช้อะไรล้างให้เรียบร้อยนะ ก็ใช้อะไรก็ได้นะขัดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนผมนะ นะครับจะใช้เหล็กแหลมหรือใช้อะไรก็ได้ขอแค่ว่าให้มันสะอาดแค่นั้นเองอย่าให้คราบไหม้คราบอะไรมันเหลือนะครับ บางคนอาจจะมองข้ามนะแต่ตัวนี้ทำให้ช็อตได้เลยเพราะฉะนั้นนะอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่เราต้องทำความสะอาดนะครับ อ่าทีนี้ขั้นตอนถัดมานะครับเราก็จะมาวัด อาคาเกตนะครับกับซีเนอร์นะที่ว่ามันขนานกันอยู่นะครับ ในส่วนของการวัดจุดนี้นะครับเราจะตั้งค่า ตั้งมิเตอร์เป็นย่านวัดโอห์มนะครับ แล้วก็เราจะวัดค่าความต้านทานของ อาร์ สิบ โอห์มเลยนะครับ ถ้าซีเนอร์เนื่องเนื่องจากว่าซีเนอร์มันขนานกันอยู่กับ อาร์ สิบ โอห์มนะครับ เราตั้งย่านวัดโอห์มแล้วทีนี้เราก็วัด อาร์ สิบ โอห์มได้เลย ถ้าซีเนอร์มันช็อตนะครับ ค่ามันก็จะต่ำนะครับ ถ้าซีเนอร์ทำงานปกติซีเนอร์ไม่ช็อต ความต้านทานมันก็จะขึ้นตามอ่า R ที่เราวัดคร่อมอยู่นะครับ นั่นก็คือ อาร์ สิบ โอห์มนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็เป็นการวัดทีเดียวทั้งซีเนอร์ทั้งไดโอดไปอ่าทั้งซีเนอร์ทั้งอ่าอ่าตัวต้านทานไปพร้อมกันเลยนะครับ นะอย่างในตัวอย่างนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าสมมุติว่าซีเนอร์มันช็อตนะครับ ค่ามันก็จะขึ้นเป็นจุด ทศนิยมนะครับ ก็คือขึ้นค่าต่ำนั่นเองนะครับ แต่ถ้าซีเนอร์ยังปกติอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นค่า สิบ โอห์มนะครับนะทีนี้ เมื่อเราวัดเสร็จแล้วนะครับ ตัวไหนมีปัญหาจุดไหนมีปัญหาเราก็หา เมจิหรือปากกาอะไรก็ได้มา mark ไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าจุดนี้นะนะครับมีปัญหานะครับ เราก็จะทำอย่างนี้นะครับ วัดไปเรื่อยๆทั้งบอร์ดเลยนะครับ วัดให้ครบทุกจุดนะครับ อย่าให้ อย่ามองข้ามแม้แต่จุดเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า R ขาดอยู่หรือ Zener ช็อตอยู่ มันอาจจะทำให้ ไอ จี บี ที ช็อตได้เลยนะครับ และของพวกนี้นะครับมันทำงานร่วมกันทั้งบอร์ด ถ้าตัวใดตัวหนึ่งช็อตอยู่นะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งช็อต มันจะทำให้เพื่อนมันที่อยู่ทำงานข้างๆกันนะครับ ช็อตตามไปด้วยนะครับ อย่างที่บอร์ดตัวนี้นะครับ ลูกค้าส่งมานะครับ อาจจะเริ่มแรกอาจจะช็อตแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่ปรากฏว่าเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ มันไม่ยอมทริป มันก็เลยชวนเพื่อนมันช็อตตามไปด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เล่าถึง เบรกเกอร์แบตเตอรี่พร้อมไปเลยแล้วกันนะ ตัวนี้เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เบรกเกอร์ก็น่าจะอยู่ราวๆ ร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ หนึ่งร้อย แอมป์นี่อาจจะถ้าใช้โหลดหนักๆ ถ้าเครื่อง ห้าพัน วัน อ่า ห้าพัน วัตต์ หนึ่งร้อย แอมป์อาจจะไม่พอนะครับ แต่ถ้าเครื่อง อ่า สามพัน วัตต์นะครับ ก็ใช้เบรกเกอร์ หนึ่งร้อย แอมป์ก็พอนะครับ แต่ถ้าเครื่องรุ่น อ่า ห้าร้อย อ่า ห้าพัน วัตต์ ก็ใช้เป็นเบรกเกอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับนะ ถ้าใช้เบรกเกอร์ยิ่งตัวใหญ่นะครับ กระแสยิ่งเยอะนะครับ มันทำให้เวลาช็อตอย่างเงี้ย มันเบรกเกอร์มันไม่ทิป มันไม่ตัดนะครับ มันก็เลยเละตุ้มเป๊ะแบบนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาผมก็ได้ทำการเคลียร์ อ่า ภาคไดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงเปลี่ยนอุปกรณ์ อา ขาเกต ซีเนอร์ด้วยที่มันช็อตอยู่นะครับ แล้วก็เป็น อ่า ภาคไดนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์นะ นะครับ คู่ยอดฮิตนะครับ อ่า มีคาปาระเบิดด้วยนะนะครับ แล้วก็เคลียร์ลายวงจรให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะใส่ ไอ จี บี ที ตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับ อ่านะครับ ทีนี้นะครับผมก็ได้ใส่ ไอ จี บี ที ตัวใหม่กลับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับปัดคีย์ให้เรียบร้อยนะครับ นะขั้นตอนนี้นะครับสำคัญที่สุดก็คือชุดภาคไดอาคาเกตนะครับ ไอ จี บี ที เป็นส่วนท้ายสุดนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยน ไอ จี บี ที ได้เราต้องเคลียร์ภาคไดให้เรียบร้อยซะก่อนนะรวมถึงบอร์ดไดตัวนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องช็อตหนักเราก็ต้องไล่เช็คบอร์ดไดด้วยนะครับ นะมันยังไงมันมีจุดเสียอยู่แล้วนะครับ ไอ จี บี ที เนี่ย เป็นจุดทีหลังนี่เห็นได้เห็นได้ว่านะ ไอ อาร์ ไดพวกนี้นะครับไม่ไม่ช็อตเสียหายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันจะไม่ได้ช็อตเฉพาะ ไอ จี บี ที เราต้องอย่าลืมเคลียร์ภาคไดด้วยนะครับบอร์ดไดด้านบนนะครับมีช็อตหลายจุดแน่นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องเคลียร์ด้วยนะครับ ถ้าลามถึง ซี พี ยู หรือจุดอื่น เราก็ต้องเคลียร์ให้หมดทุกจุดก่อนใส่ ไอ จี บี ที นะครับ อ่านะครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ซ่อมบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งปรากฏว่าเสียเยอะพอสมควรเลยนะครับ รวมถึงบอร์ด อี จี เอส ตัวนี้นะครับ ประเมินดูแล้วนะครับ ไม่หนักนะครับ ลายวงจรขาดนะ นะครับช็อตซะ ไอ อาร์ ขาขาดเลยนะครับ ดูแล้วนะครับไม่น่าจะคุ้มซ่อมสำหรับบอร์ดเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เลยนะครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นบอร์ดตั้งนะครับตัวนี้นะบอร์ดตัวเดียวกันนะครับ ขาตั้งกับขานอนนะครับ นะ ถ้าใส่เป็นขาตั้งมันก็จะอยู่ลักษณะนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้งานได้นะนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะ โอเค ทีนี้ที่ว่าเสียเยอะเสียอะไรบ้างนะครับ ก็มีชุดจ่ายไฟ ชุดภาคจ่ายไฟ ชุด op amp ตัวนี้นะครับสามสองสี่ก็ช็อตเสียนะครับนะไม่รู้ว่าเสียได้ยังไง รวมถึงรีเลย์ด้วยรีเลย์คอยขาดนะครับนะตัวนี้ก็เปลี่ยนนะ ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนี่นะครับรีเลย์ตัวเก่านะครับ นะเสียถึงรีเลย์เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆนะ ทีนี้ นะครับขั้นตอนต่อไปก็ ต้อง อ่าประกอบนะครับ เพราะว่าผมได้เคลียร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะภาคไดจำเป็นมากนะครับสำคัญมาก เราต้องเคลียร์ทุกอย่างให้พร้อมจริงๆนะครับ ก็ถึง ประกอบลงเครื่องนะครับ นะ ซึ่งเบื้องต้นผมก็ว่าน่าจะ เคลียร์เสร็จแล้วแหละนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ test สัญญาณนะครับ test สัญญาณ output จุดนี้ก็มีสัญญาณออกปกตินะครับ นะ สัญญาณออกแล้วก็น่าจะใช้งานได้ นะครับ อ่ะโอเคนะครับทีนี้จากนี้นะครับก็จะหม้อแปลงขึ้นมาทำการทดสอบนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อหม้อแปลงเข้าบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เห็นสายระยงระยางอยู่ตรงนี้ก็คือสายเส้นนี้เป็นสวิตช์นะครับที่ jump on บอร์ดให้ทำงานนะครับส่วนขาวกับเหลืองตัวนี้เป็น feedback ที่ย้อนมาจาก output ของหม้อแปลงย้อนกลับไปที่บอร์ดนะครับเพื่อเป็นสัญญาณป้อนกลับนั่นเองนะครับนะโอเคทีนี้ ผมจะให้ดูที่ supply เลยแล้วกันนะครับสาย scope จับไว้ที่ output นะครับ อ่าฟืบ เดี๋ยวให้ดูที่จอ scope แล้วกัน นะครับ ไฟมันสะท้อนไม่รู้ว่าจะเห็นไหม นะครับผมจะตั้งกระแสไว้ที่ สี่ แอมป์ก่อนนะครับแรงดัน ห้าสิบสอง โวลต์นะครับ นะ นะ นะครับทีนี้ on จ่ายไฟเข้าเครื่องนี่ นะครับมาแล้วสัญญาณนะครับ ไม่รู้ในจอจะเห็นไหมนี่นะครับ นะ sine wave ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามนะครับ ตามภาษาของเครื่องหม้อแปลงนะครับนะเครื่องหม้อแปลงนี้ sine wave ออกมาจะสวยงามนะครับ ทีนี้นะครับเห็นไหมไฟสีฟ้าติดปกตินะครับ ไฟออกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยว ใช้มิเตอร์วัดให้ดู นี่ วัดตรงนี้เลยก็ได้นะครับตรง output จุดนี้ นี่ เดี๋ยว นะครับ ต้องมองจอมือถือไปด้วย นี่ นะครับ สองร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ด สองร้อยยี่สิบแปดนะครับ โอเคทีนี้ ทดสอบจ่ายโหลดกันบ้างสักเล็กน้อยนะครับ นี่ ฟึบ เห็นไหม หลอดติดแบบ แบบนี้ก็แสดงว่าผ่านนะครับนี่เห็นไหม นะครับสัญญาณ sine wave นิ่งกิ๊กเลยไม่กระตุกไม่ยุบยับเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่โอเคก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับนะคลื่น sine wave ออกมาก็ปกติเสถียรสวยงามนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบอร์ดที่เรียกได้ว่าซ่อม หนักพอสมควรเลยนะครับ เปิดแชร์ไว้เลยแล้วกัน นะครับ อ่า เป็นอีกบอร์ดที่ซ่อมหนักพอสมควรเนื่องจากว่านี่นะเดี๋ยวให้ดู ความเสียหาย อ่าไม่ใช่ตัวนี้ นี่นะครับ อ่า ไอ จี บี ที นะครับแล้วก็ชุดไดนะครับ ไอ จี บี ที เรียบร้อยตายเรียบทั้งหมดเลยยี่สิบตัวนะครับเรียบตายเรียบทุกตัวเลยรวมถึงภาคไดด้วย นะครับก็ถือว่า อาการหนักพอสมควรเลยนะครับอย่างที่บอกบอร์ด อี จี เอส ก็เปลี่ยนบอร์ดไดแผงได ก็นะครับ เสียหายหนักนะครับบอร์ดตัวนี้ผมได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับว่าอ่ะ มันเสียหนักไม่ไม่แน่จะคุ้มซ่อมไหมอาจจะไม่คุ้มนะครับผมก็แจ้งลูกค้าไปแล้วแต่อ่าลูกค้าบอกว่าอ่าถ้าราคา อ่าลูกค้าถามราคาประเมินนะครับผมก็แจ้งอ่าคร่าวๆเท่าที่ผมจะสามารถทำได้นะลูกค้าบอกว่าอ่ารับราคา อ่ารับราคาซ่อมได้ก็เลยซ่อมนะครับนะผมจะแจ้งลูกค้าก่อนซ่อมเสมอถ้าอาการหนักๆแบบนี้นะครับแต่อาการทั่วไปนะครับเวลาผมตรวจเช็คแล้วอ่าผมก็จะแจ้งก่อนซ่อมอ่าเสมอทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับนะใครที่ส่งงานมาซ่อมกับผมก็จะรู้ผมจะแจ้งราคาก่อนนะครับแต่ถ้าอาการไม่หนักมาก สองถึงสามร้อย ก็คงไม่ต้องแจ้งก่อนนะครับนะแต่ตัวนี้นะครับเป็นพันแน่นอนนะครับนะ หลักหลักพันแน่นอนนะครับหนักด้วยตัวนี้นะครับก็ลูกค้ารับราคาซ่อมได้นะครับก็ จัดการไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับถ้าลูกค้า รับราคาได้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้ก็ เสร็จสิ้นกระบวนการกระบวนการนะครับทำงานได้เรียบร้อยนะครับโอเคคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ ยาวมากๆนะครับก็เพราะว่าซ่อมตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับยังไงก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจหรือ ช่างมือใหม่ที่อยากเข้าสู่วงการ ซ่อมบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับโอเค ยังไงก็ อีกนิดนึงนะครับลูกค้าหรือว่า สมาชิกเพื่อนช่างหรือผู้ที่สนใจนะโทรมาสอบถามนะครับปรึกษา ตัวนั้นซ่อมยังไงตัวนี้ซ่อมยังไงนะครับยังไงก็ ถ้าถ้าเจอช่องผมถ้าเจอช่อง YouTube ผมก็รบกวนไล่ดูคลิปสนใจจุดไหนก็ไล่ดูคลิปก่อนนะครับก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยโทรมาถามกันนะครับนะเพราะว่าผมก็ได้ทำคลิปลงไปเยอะเยอะพอสมควรนะครับรายละเอียด คลิปเดียวอาจจะไม่ครบแต่ดูหลายๆคลิปมีรายละเอียดในนั้นทั้งหมดแล้วนะครับนะไม่ใช่เพราะว่าโทรมาถามว่าจุดนั้นวัดยังไงจุดนี้วัดยังไงเพราะว่าผมทำคลิปลงไปแล้วนะครับนะแต่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรมาสอบถามกันได้อธิบายเพิ่มเติมได้แต่ไม่ใช่อธิบายตั้งแต่ต้นยันจบนะครับเพราะว่าถ้าจะอธิบายว่าตรวจเช็คจุดไหนบ้างตั้งแต่ต้นจนจบรับรองนะครับผมก็ ไม่ต้องคุยกับลูกค้าคนอื่นแหละ <laughs> นะครับคงคุยกันเป็นชั่วโมงนะเพราะว่ามันรายละเอียดมันเยอะนะครับยังไงก็ ไปย้อนดูคลิปหลายๆคลิปของผมได้นะนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาถามทักมาสอบถามกันได้หรือ ต้องการด่วนก็โทรมาถามได้นะครับแต่ก็ให้ดูมาก่อนนะครับไม่เข้าใจค่อยถามเนาะนะครับไม่ใช่ถามตั้งแต่ต้นเพราะว่าไม่ใช่ไม่อยากอธิบายนะแต่มันรายละเอียดมันเยอะนะครับมันยาวนะครับเดี๋ยวมัน คุยกันทั้งวันก็ไม่จบนะยังไงก็ดูคลิปผมก่อนได้นะครับ อ่า โอเคทีนี้คงจบจริงแล้วแหละนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ